ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง My Plant TH นะครับ วันนี้เราจะมา ตัด เพาะชำนะครับ ต้น philodendron florida ghost นะครับ หรือก้ามกุ้งโกสนะครับ หรือก้ามกุ้งผีนั่นเองครับ อันนี้ผมได้ทำการ ห่อรากไว้นะครับ โดยจะใช้กากมะพร้าวแล้วก็ เพอร์ไลท์นะครับ ในการห่อ จะใช้เป็นกระถางแบบนี้เลย ครอบเข้าไป ก็ ตัดกระถางแบ่งครึ่งอย่างนี้นะครับ เนี่ยตัดกระถางแบ่งครึ่ง ก็ห่อไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ แต่รากมันก็มีแล้ว มีรากอากาศแล้ว ผมก็เลยว่าจะมาทำการตัดเลยในวันนี้นะครับ อันนี้ก็มีด่างนะครับ ต้นนี้มีด่างมานะก้ามกุ้งโกสหรือก้ามกุ้งผีนะครับ เป็น ไม้ที่แบบว่า ตอนแรกจะเป็นสีออกเหลืองๆก่อน อันนี้คือยอดใบที่เขาแตกล่าสุดนะครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆเขียวเหมือนใบนี้ครับ ค่อยๆเขียว แล้วเขาก็จะทิ้งด่างไว้อย่างเงี้ย ครับ ยิ่งโดนแดดก็ยิ่งจะเขียวไวนะครับ ถ้าอยู่ในร่มก็ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ อันนี้ โดนแดดนะครับ ก็เลยแบบเขียวไว นะ เนี่ยก้ามกุ้งก็จะเป็นแบบ ก้านแดงๆเหมือนกุ้งล็อบสเตอร์ครับ เนี่ย ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกระถางด้านบนของเขากันเลยนะ โอเคครับ โอเค รากเขาก็ออกแล้ว พร้อมตัดครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรากเลยนะครับ นี่ครับรากของเขาครับ นี่ รากของเขาออกแล้ว ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะ นี่รากของเขา นะ ผมจะตัดไว้แล้วก็เหลือตานะครับ เหลือตาให้เขา งอกมาก็คือจะตัดตรงบริเวณข้อนี้ครับ ก็คือจะมีอยู่2ใบแล้วก็1หลอดนะครับ เพื่อเหลือตาไว้ นะ แล้วก็จะครอบไว้อีกทีนึง แล้วก็จะตัดตาใหม่ โอเคครับ เราจะใช้คัตเตอร์นะครับในการตัด ผมจะขอตัดเลยแล้วกัน เดี๋ยวดูให้ดีก่อนนะครับ ว่าเราจะไว้ตาไหนดี เอาเป็นตานี้แล้วกันเนาะ ควรตัดแล้วก็เหลือตาไว้ด้วยนะครับ ลงมีดไปแล้ว ครับ แล้วก็ได้ยอด มาแล้วครับ รากก็สมบูรณ์ดี มี3เส้น 4เส้น นะครับ ได้ยอดมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะทาปูนแดงเลยนะครับ เพื่อป้องกัน การติดเชื้อรานะครับ ครับ ทายอดเสร็จแล้วก็ควรทาต้นแม่ด้วย ครับผม ครับ เดี๋ยวเรารอปูนแดงแห้งสัก 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา เอาใส่ในกระถาง แล้วก็ปูนแดงเราก็แห้งแล้วนะครับ แห้งเป็นที่เรียบร้อยนะ มีรากนะครับ 3 4 5 เส้นนะ แล้วก็ 2 ใบนะครับ 2 ใบ ใบหนึ่งเป็นใบด่างนะครับ อีกใบหนึ่งเป็น ใบเผือก เดี๋ยวก็เขียวนะ ครับ แล้วก็มีอีก1หลอด เห็นไหมเอ่ย ครับ ก็จะเอาใส่ลงในกระถางเหมือนเดิม ใส่ลงไปในกระถางใส่ อันนี้ก็ใช้วัสดุปลูกเป็น ปีทมอส เอ้ย ไม่ใช่ครับ สเปกมอส 100% เหมือนทุกๆคลิปนะครับ ใช้สเปกมอส ที่จะเป็นไม้แบบ กระถางไม่ต้องใหญ่มากนะ จะใช้เป็นสเปกมอส ว่าสเปกมอสเขาจะมีความชื้นที่สูง กดลงไปก็ระวังรากเขานะครับ เดี๋ยวรากเขาหัก ก้นกระถางนี้ก็เจาะรูไว้แล้วนะ ไม่เจาะไม่ได้ครับ ต้องให้เขาระบายน้ำ ก้ามกุ้งควรจะใช้ระยะเวลาในการอบสัก 3-4 อาทิตย์เลยนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่รากออกช้านิดนึง แต่ก็ไม่ช้าถึงขนาด พวกมอนสเตอร่านะครับ มอนสเตอร่าคือออกรากช้าที่สุดแล้ว ที่เคยเพาะมานะ ครับ เมื่อเขาอยู่ตัวก็ โอเคแล้ว เราก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการเพาะ นะครับ เหลือแค่ เอาใส่ถุงอบครับ เราจะใช้ถุง เบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับ ในการอบ ก็ใส่ลงไปทั้งกระถางเลย เป่าลมนิดนึง ให้มันเป็นฟองอากาศ ให้ถุงมันป่องๆ ครับ เราก็จะใช้หนังยางรัด ก็ถุงมันก็เล็กไปนะตอนนี้ เพราะใบมันใหญ่ นี่ครับก็เสร็จแล้ว เดี๋ยว วันนี้ผมว่าผมจะทำเป็นโรงอบเลยครับจะใช้ถุงพลาสติกแล้วค่อยย้ายต้นไม้ที่เพาะไว้ครับ เข้าไปในโรงอบนะวันนี้นะ แผนที่จะทำ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับต้นลูกของเขา ครับเดี๋ยวเรามาดูแผลต้นแม่กันเลยนะกันนะครับว่าแผลต้นแม่เขา ที่เขาจะงอกต่อมีหน่อไหนบ้างครับ ครับนี่ครับต้นแม่ ของเขานะครับ ที่จะงอกต่อก็มีหน่อนี้ครับกล้องไม่โฟกัสเลย หน่อตรงนี้ นะครับที่เขาจะงอกเป็นยอดออกมา แล้วก็มีอีกหน่อหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือมีอยู่2หน่อผมจะเอาพีทมอสที่เหลือในการ เอาใส่ในกระถางใส่นะครับ มา โปะไว้ รากเขาจะได้เดินไวนะครับ เราจะได้ตัด เร็วๆนะครับ ผมก็จะเอา ต้นลูกนะครับไปวางไว้ในที่แดดรำไรนะครับไม่ต้องแบบว่าแดดเยอะมากครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับ